สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ขู่สู่คน พบพอกับเบาเอคือเก่าพี่น้องมื้อนี้เบาเอก็มาเกี่ยวหญ้าให้งัวคือเก่าเนาะเพราะว่าเอาไปบ้านนี่มันก็กินอยู่พี่น้องเอ้ย ก็เลยมาเอามื้อนี้สอบหนึงเนาะ ของเก่าพุ่นแหละที่เขาเกี่ยวบ่เบิดบ้านนี่ เอาไปมือละสอบมือละสอบก็ได้ พอเอาไปไล่มันก็ยานมันเหี่ยวนะพี่น้องยานมันกินบ่ทันหัวเบาเอสี่โตนึงเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยเบิ่งทรงคือฝนสิเซาตกแล้วเนาะ มันแดดแดดแล้วก็ลม ลมแห้งๆแดดก็แดด <coughs> คือสิบ่ตกแล้วไอ้บัดนี้ ก็สิไปเอาปุ๋ยมาบ้านพี่น้อง อ่า รอบสุดท้ายเนาะ เอาปุ๋ยปุ๋ยหมาก สิบห้า สิบห้านี่แหละสิแม่นบ่ถ้าบ่แม่นก็ขอโทษนำเนาะหรือว่าผู้ใดมี อ่า ใส่ปุ๋ยแบบไรก็คอมเมนต์บอกบ่าวเอเนี่ยพี่น้องเอ้ย แบบไรมันสิได้เขา หลายๆเขางามนะพี่น้อง แต่บ่าวเอเคยใส่นี่ ตอนเขามันป่งนี่บ่าวเอใส่ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ปุ๋ยเร่งอะไรพี่น้อง มามาใส่รอบซองเป็นปุ๋ยหมากเนาะ สิบห้าสิบห้า รอบสุดท้าย รอบสุดท้ายท้ายสุดพี่น้องเอ้ย กับการใส่ปุ๋ยแล้วก็ ค่อยดูแลเอาเนาะ เออ ให้สดเลย ทางทางนี้แหละ บายไว้ได้แล้วนี่พี่น้อง สดเลยแปลกๆแปลกๆเลย น่าเห็ดออมตะนาแล้ว คือว่างัวนี่บกล้าเข้ามามันกินแต่พังนี่ ป้อพี่น้องหยางเธอขนาดของดิ เดี๋ยวสิมาเกี่ยวเอาอย่างนี้น้ำเนาะ เดี๋ยวพอไปเอาญี่ปุ่นก่อนมันเบิดก่อน ก็บริจาคให้พี่น้องมาหน้าไฟแต่หูว่า ข้างหน้าไอ้รอดเนาะเห็นมันงาม เขาบ่หายดอกเนาะเกี่ยวหญ้าซื้อในคณะพี่น้อง ขอหญ้าเลยเด้อเออ ในหนังเขาเอา เด็กยังหลายเติบอยู่หญ้าอยู่นี่ เขาก็สิขอบใจเบาเอดีแล้วเกี่ยวหญ้าออกให้หน้าเขา นี่ยังอยู่นี่แล้วก็อยู่นี่แล้วก็สิไปเอาอยู่ฮะ ของแท้มันได้ครับพี่น้อง งานเนาะพี่น้องบ่มีจักนี่ ถ้ามีจักตัดเข่านะตัดแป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 ดข้าวเดียวว่าจักพอเองมันตัดก็เสียว่าแปลงแต่ว่าได้พี่น้องเอ้ยสร้างคนละแปลงบ่ได้ มีจักก็ตัดบาทเดียวเลย สวดย่ำเกี่ยวเข่าเลยเด้นี่ เอามาออยมันพี่น้องเอ้ยพอแบบว่า บ่ให้งัวมันอันนี้ บ่ให้งัวมันแหให้งัวมันขุ่นกับอ่าเนาะ กับเคาะกับหลบ ตัวนี้บ่เอกกับบ่มีเวียกก็เลยเออเกี่ยวหญ้าเมื่อมันซะเนาะ อย่าให้มันไปไกลอย่าเขาพันมัน หญ้างามดีนี่พี่น้อง นี่แต่หญ้าอ่อนๆ โมยเกี่ยวข้าวเดียวนะ หนึ่งสองสามสามกองนะพี่น้อง รีเวิร์สอยู่นี่เนาะ เสียยูเจนี่มันเบิดนี่ ยังน้อยหนึ่งนี่ แล้วก็ไปเอาแท่นั้นน้อยหนึ่ง ไล่เติบได้พี่น้องเลย มาก็ได้เนี่ย กองนี้กันกองหันเนาะ แล้วพี่น้องเอ้ย ได้ชอบหนึ่ง โอ้ แค่ไหนแต่มันดบเนาะขั้นมาดบนี่โอ้ย พอดีเป็นลบเด้อ มันอาจจะมาเอาอยู่ข้างหน้าตัวนี้พี่น้องมันได้ได้ มาเที่ยวเอาแต่ละมื้อแต่ละมื้อให้มันมันก็สิจับง่ายอยู่ดอกบัดนี่ มันก็เริ่มจับง่ายแล้วเด้ จึงได้สิฮอดยามพ่นเขานี่พี่น้องเอ้ย ยามพ่นเขายามปั้นเขานี่เนาะ เราไปปั้นเขาละ ช่วงนี้มีคอนเทนต์จะสิถ่ายอีหยัง โอ้เกือบไฟช็อต ปลาอยู่ในไหหน้าไอดอนนี่ถือเราฉีดยาขา ขาแมงไหม้ ขาอันนี้พี่น้องเอ้ย ปลามันตายเป็นผุขึ้นมาเบิดในน้ำเราไหหน้าเราเต็มอยู่ เพราะว่าไหหน้าเรามีแต่ปลาปลามันได้ มันเน่าขึ้นมาให้บ่เราจิ้มใบลง น้ำเรานี่เข้าเราตัดออก ไปเบิ่งเขาบ่เอเด้คือกะ มันจะกี่ต้มเปลืออยู่ ว่าน้ำมันถ่วมมันยานี่ นี่แหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเพาะกันอยู่บ้านเพิ่นเนาะ จะได้ก็อย่าลืม กดติดตาม ไปให้เป็นกำลังใจว่าเอพี่น้องเอ้ยให้มันฮอด หนึ่งหมื่น ซับไปไว้เนาะนี่อีกห้าคนหนึ่งพี่น้องเอ้ย ก็ฮอด หนึ่งหมื่น ซับละ แล้วก็ฝากทุกคนเข้าไปติดตามไปเด้อ เหยียบเลยซะ ฮอดแล้ว โคกน้องหน้าวาวรอน น้ำไหลไฟสว่างได้อยู่นี่ ไปเก็บผักบกเมื่อเนาะเมื่อขวกินแรงพี่น้อง มีแต่หยอดงามๆ เด็ดผักเออเด็ดหมองมันแก่แต่ก็เด็ดใบมันออก ตัวไรห้าสิบเอาเนาะ พอได้ไปหยากมาแดง เมื่อเอากระด้างด่างแล้วก็ซอยทำความสะอาดหน่อยหนึ่งแล้วก็ เด็ดเอาได้นี่สดๆจากน้องเลยพี่น้องเอ้ยหมูเห็ดเป็ดไก่งัวควายปูปลานั่นน่ะมีเบิดอยู่นี่จีได้คันหมูบ่เออยู่ยังสิเอาไปให้หมูกินนี่คักเลยนี่ มันมักคือหยังผักบงหมู แต่เดี๋ยวเลยบ่ได้เลี้ยงแล้วเนาะมันตายเบิดอ่ะ แถมมันก็ไก่บ้านมันก็มินแน่พี่น้องเขาก็บ่อยากให้เลี้ยงก็เลยบ่ได้เลี้ยง ผักเกษตรก็ยอดงามๆพี่น้องผักเกษตร เรียบร้อยพี่น้อง บ่เอเลือกออกเนาะ กกกล้วยมามัด นี่ ไปพี่น้อง คำละเดินทางกลับบ้านเนาะ ได้ผักบง และ เมื่อเพื่อนก็สิไปหางัวอีกเนาะเพราะว่าเออลงหญ้า เกี่ยวหญ้าก็ มัวแต่ว่าเอาลงหญ้าพี่น้องเอ้ยเกี่ยวหญ้าไว้ให้งัว เมื่อตอนนี้ก็สิไปหางัวแล้วก็เอาหญ้าตัวที่บ่าวเอให้มันกินบ้านนี่เนาะให้มันกินมันก็ คือสิมาแล้วบ่จักปานเพราะว่ามื้อวานนี่มันก็ บ่ได้ไปไสไกลนะมันอยากอ้อมๆแถวนะเพราะว่ามันคุ้นเริ่มคุ้นแน่แล้วพี่น้องเอ้ย ก็ขอบมุกขอบใจเนาะที่แนะนำบ่าวเอ ไปพอกันอยู่บ้านพี่น้องเอ้ย พุ่นแหละหางัวพุ่นแหละ บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะหน้าไอร้อน เขาลงงามได้เขาแล้ว อ้าวพี่น้องตัดภาพมาตอนแรกเนาะ มาเบิดคูโตพี่น้องเอ้ยไล่เบิดคูโตเนาะหัวเบาเอซีโต พอดีเดือหญ้าสอบหนึ่งมาเอสิเอาให้มันกินนี่ เพราะว่า <coughs> พอได้อ้อยมาหานะหญ้าอ่อนๆเพราะว่าเพือกมันก็บ่อยากปานใด ยามนี้ก็ยามหญ้าอ่อน ก็เริ่มคุ้นแน่แล้วพี่น้องเอ้ยเริ่มแบบ จักมาคอกเริ่ม ได้บายโตได้เนาะเริ่มเข้าใกล้ได้ แม่ตัวนี้นี่สำบาย ยังตัวเดียวพี่นี่พี่น้อง จับบ่ได้ นี่มันจะอยากแล่น นี่ตัวนี้ก็อยากแค่นี่ บางทีบายบ่ได้คันตัวนี้นี่ได้ตัวนี้ บ่ายก็บ่ได้โอ้ยถ้าก็จับง่ายอยู่ตะกี้แห้งเข้าใกล้ก็บ่ได้ตัวนี้ เดี๋ยวเวสิดังไผ่ให้มันอยู่นี่เนาะ ดังเมื่อคืนนี่ผู้ดีเบิดเลยนี่ เดี๋ยวไปเอาหญ้ามันก่อน มันนี่บ่ได้เกี่ยวพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเจ้าของน่ะเข้ามาตัด แล้วว่าใส่ยาเนาะ เออเออเบิ่ง อืม โอ้ย หุ่นมาอย่างอีกล่ะ อย่าพาว มึงตีแดดนับ เอา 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 อีกครึ่งหนึ่งพอได้ เอาแล้วก็เหยียบถิ่มไปเนาะเอ้ยมันบ่มีห่างตัวมันเหยียบมันก็บ่กิน อย่า แล้วก็สะมันบ่ โอ้ยใส่กระซ่าเอายังกินได้ ยังบ่เหี่ย เอา กิน โอ้แหลนใส่อย่าเหยียบเปี้ยเออเออเอาเอาเอาอันนี้กู จะบอก หยานกันถึงยัง ใส่ไว้นี่ซะ ตัวมันเหยียบมันก็บุกินป่ะนะ ฮะ ได้ ได้ยังดี บ่ บ่จับบ่ได้ เออ เอา กินยังได้อยู่ดอกมืออื่นไปเกี่ยวมาให้ใหม่ พอคนละครึ่ง เอาไข่กับบ่ละยันมันโดดเท่านั้น อืม เจ๊จะเสียมันขุด ตามกินก่อน เอา จีแอบทิมเบิดนี่บ่กินตัวกินกะ เพื่อสิเกี่ยวได้ได้นี่ อ่ะ ไม่ก็บ่ได้ มึงเหยียบทิมเบิดอ่ะ เฮ้ยจำไม่ได้ในอย่างนี้ เอา เออเออบาดมือ เอากิน อืม เหยียบบ่ได้ คือสิหมักแห้ง โอ้มีมัดมีเห็บเห็บเมื่อกี้เห็บเอาให้ นี่ เห็บพี่น้องเลย โอ้ เกลือบ่มาให้มันกินมันจังขุน เขาเบาเอกับ เพียไผ่ลงพี่น้องเอ้ยนอนก็เสือละก็ถึกอยู่ ถ้าได้เห็ดแบบไอ้ดอนคือสีคักพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราตัดออกแล้วก็ บานปรุงมาประมาณทิศสองทิศเนาะแล้วก็บานพุยใส่เขียวกลุ่มขึ้นมาพี่น้องเอ้ยงามเป็นงาม เอาเบาเอตีน้ำท่วมเพื่ออยู่กับขี้ดินเพราะว่าขี้ตมมันเอือบอยู่เนาะ พ้นกับบ่ตกมาประมาณ ว่าเป็นทิศปลายเลยพี่น้องเอ้ย ทิศสองทิศแล้วเนาะ คือสิยังเฮิงอยู่ดอกเบิ่งสุกๆนี่ เขาว่ามันยังสิมาอยู่ได้พี่น้อง อ่าพายุหรือว่าฝนหรือว่าน้ำท่วมเนาะเขาว่ายังสิมาอีกท่วมอยู่บ้านหนึ่งเขาว่าแห้งสิแห้ง เวก็โอ้ยคิดสิมาจะได้เนาะเพราะว่าเขาก็ อีกสองเดือนสองเดือนกว่านี่ก็ได้เกี่ยวแล้วพี่น้อง เฮ็ดหน้า <laughs> เพื่อจะได้กินข้าวน้ำท่วมโอ้เนาะลงทุนไปหลายเติบเลยพี่น้องเลยกับหน้าทุ่งนี่ออกเหือเทแห้งลงทุนเงินคำทุกสิ่งทุกอย่างเนาะกะบังน้ำหน้าตัวนั้นนะพี่น้องเลยเขาหน้าแซงก็เหลืออยู่ซาปลายสอบ ซาปลายก็เดี๋ยวนี้เขาแห้งราคาถือพี่น้องโลนึงหาพันปลายหาพันสองหรือว่าตะกี้เขาเก้าอัน หาหกพันเจ็ดพันพี่น้องเขาเก่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ราคามันต่ำได้ ราคาปุ๋ยแห้งแพงเดี๋ยวนี้ปุ๋ยก็ อ่าสิบห้าสิบห้าหันปุ๋ยมาค่ะ มันก็สอบหนึ่งเจ็ดแสนกว่าพี่น้องเลยพันกว่าบาทพุ่นเนาะ พันกว่าพุ่นแหละ อยู่ลาวเฮาก็เจ็ดแสนเจ็ดแสนปลายคันตู้ถือคันปุ๋ยอนากางวกันไทยฮะ จะเขินยังเนาะ มันก็ถือหกแสนกว่าเนาะก็จะละดูดดูดกันบ่พอปานใดดอกพี่น้องเลยเดินกันบ่พอปานใดเนาะประมาณ จักแสน สามสี่แสนพุ่นแหละ ต่างกัน หากจะได้ตัวแพงๆหันแหละเพราะว่าสูตรสิบห้าสิบห้ามันเป็นมันคักเขาว่ามันงาม เดี๋ยวนี้งัวก็เริ่มเศร้าเขาแล้วพี่น้องเพราะว่าหมอเอเฮ็ดหัวเนาะเฮ็ดหัวคาราบาว เฮ็ดหัวไว้ดีแล้วก็เขตหน้าข้างเบาเอเข้าก็เฮ็ดหัวแล้วเนาะมันก็เลยเข้าบ่ได้ ย่านแต่ตัวมันขี้ดื้อมันโดดหัวมันบูหัวเนี่ยเนาะกับเที่ยวออกมาจอบได้อยู่ดอก สำบายนี่ จับได้ง่าย สองตัวนี่จับได้เนาะตัวแม่กับตัวนี้ อ่ะเหือใหญ่นี่ยังตัวนี้นี่ อืมเริ่มบายได้เลยพี่น้องเลย ค่อยบายเอาเนาะ บายเล็กค่อยหน่อย มันก็สิขุดเองมันดอก ตะกี้ว่าบ่เอเกือบเป็นสาวพุ่นแหละมัน ตายไปนับเนาะตายได้โตโตโตแล้วพี่น้องเลย แล้วก็ ขายแล้วก็ขานับเนาะ ส่วนได้มันสิตายพี่น้องเลยยามยามหนาว หรือว่าท้องช่วงนั้นโอ้โธ่ผับสองผับสาม ขายออกแน่ อ่า อย่าพาเฮ็ด โอ้หลัดใบเลยเอ้า เอ้า อย่าหัว ออก เอานี่นี่นี่ เอาดิ พอพอ เอาเสียงไปดอก อืมว่านี่แหละ ไก่ยังมาเนาะนี่ ก็พอได้กินคู่มือพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นพอได้จะไปเกี่ยวมาให้ใหม่ บางทีเหยียบถิ่มก็บ่กินตัวนี้โอ้เพื่อสิได้ได้ดิ มึงสู้อย่ากินถิ่มกินปลาติ บ่ได้เฮ็ดห่างให้มันเลย นี่ ห้อยห้อยดีดหนาได้เลย เอากิน มันสิกิน บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องหลังบ้านบ่าวเอเนาะ เดี๋ยวสิดังไผ่ให้มันก่อน ก็เลยไล่โยกไล่อันนี้ให้มันอย่างเงี้ยแมงไหมให้มัน เพราะว่าโยกยากน้ำนาย แต่บ่าวเอยืนอยู่นี่ยังกินอึกถึกอยู่ อืมคือสิมาแห้งเบิดใบดีพี่น้องเลย เพื่ออันนี้ก็เดิมเบิดแน่แล้วเนาะ ยังบ่ได้ เสริมซ้ำพ่นเขาสิบ่พอบ่เนาะ มันคือสิพอดอกมันก็บ่ได้สู่กินปานใดเพราะว่ายามกลางเว้นเฮาก็ปล่อย ยามกลางคืนเอามาผูกเนาะมากินกลางคืนบ่ได้กินได้ปานใดดอก ส่วนนี้บ่เอกก็เกี่ยวหญ้ามาให้มันเด้ออยู่ บางทีมันหยาบางทีมันสนกันแม่มันสนไปยังตัวดำอะ มันพ่อจะบ่ไปนำแม่มัน อ่ะพี่น้อง บ่เอลังไผ่ให้มันเนาะ แล้วก็ซุ้มขี้เหนียวด้วยพี่น้องเอ้ย ขี้เหนียวที่บ่าวเอทางกูใหม่กูตอกทุ่งออกทุ่งยางปลากินเหี่ยแล้วเนาะ โอ้เดือนแจ้งว่ะ นี่ อยู่ครบหน้าครบตาได้มั้ย โอ้ลูกแห้งให้มันแต่มันไก่เฟืองให้หน่อย เพื่อขี้เผาไว้เนาะทำให้มัน ห่วยๆลงจังหน่อยอย่างสิเมื่อ ลุกขึ้นขึ้นขึ้นบาดนี่ โอ้ เอาใบไม้เปียกเอายังมาถิ่มใส่พอไหมันขวดแห้งๆ ไปพอกันอีพีหน้าจะให้พี่น้องเด้อ แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เบิ่งโฆษณาให้เบาเองเนาะเพื่อเป็นการสนับสนุนได้ หรือว่าผู้ใดอยาก support อีกทางหนึ่งก็ อ่ากด Super Thanks มากก็ได้พี่น้องเอ้ย แล้วก็อย่าลืมเข้ากดติดตามเนาะให้มันฮอดหนึ่งหมื่น sub ไวๆพี่น้อง ยังประมาณหาหกคนนี่แหละ ฝากเป็นกำลังใจบ่าวเอเด้อบ๊ายบาย หมอไม่โยกวันนี้หัวบ่าวเอ กินดีอยู่ดีได้นี่ น้ำฝนตกกับเขาคอกโม เพื่อนก็มีกินอยากเกี่ยวมาให้กินเนาะไผ่ก็มีให้พิง